สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ รายการมวยตู้นะครับวันนี้วิจารณ์สามรายการนะครับไปเริ่มที่รายการแรกนะครับรายการศึกจ้าวมวยไทยที่อ้อมน้อยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเมาคีเล็กออุดรนะครับหรือว่าเพชรสี่หมื่นนะครับวันนี้ก็เจอกับเจ้าโนบิตะแกนนอรสิงห์นะครับก็ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยห้านะครับเมาคีเล็กเนี่ยมวยจากกระบี่นะครับไฟล่าสุดก็ชนะเจ้าโชคทวีขณะที่คู่ชกนะครับโนบิตะนะครับมวยจากโคราชนะครับผลงานไฟล่าสุดของเจ้าโนบิตะเนี่ยก็แพ้น็อกยกที่ห้าลดบทนะครับลดบทคู่นี้ชอบไปที่เมาคลีเล็กนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชลบนะครับวันนี้เจอกับเจ้ามนัสยอดยุทธมวยไทยนะครับคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยสิบหกนะครับหนึ่งร้อยสิบหกเจ้าเพชรนิพนธ์นี่มวยสงขลานะครับซ้อมเพชรสี่หมื่นนะครับผลงานมีชนะเหนือเพชรนะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้น็อกยกที่สองเจ้านาดากะนะครับขณะที่คู่ชกนะครับมานัสยอดยุทธมวยไทยหรือว่าเจ้ามานัสชัยนะครับก็มาแทนเจ้าอำนาจเดชนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็มีชนะ น็อกยกที่สามเจ้าขุนศึกเอิร์ธนะครับคู่นี้ชอบไปที่มานัสหรือว่าเจ้ามานัสชัยนะครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับสุดหล่อสจต้งปราจีนนะครับคู่เอกเจอกับ เพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับ สุดหล่อมวยอุบลนะครับซ้อมสจารุวรรณที่ศรีสะเกษนะครับมวยขวาสูงยาวบู๊ครับผลงานก็มีแพ้น็อกยกที่สามเจ้าเพชรน้องเนยนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเพชรก้องฟ้านะครับมวยจากศรีสะเกษนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยมีชนะน็อกยกที่สามเจ้าเพชรรัตนะนะครับคู่นี้ชอบสุดหล่อนะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับคีเลียนออูดอุดรนะครับคีเลียนออูดอุดรวันนี้เจอกับเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่นนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าคีเลียนนะครับคีเลียนออูดอุดรคีเลียนก็มีพี่อูดอุดรให้การสนับสนุนนะครับส่วนรายการที่สองนะครับรายการมวยดีวิถีไทยทางช่องเก้านะครับมาตอนบ่ายสามสิบห้านาทีนะครับคู่ที่หนึ่งก็เมสซี่สิทธิ์อำนาจนะครับเจอกับเพชรพยัคฆ์เสือเก้ามวยไทยนะครับเมสซี่มวยสงขลานะครับผลงานมีแพ้เจ้าเพชรพยัคฆ์นะครับไฟล่าสุดขณะที่เพชรพยัคฆ์นะครับเคยชนะมาไฟล่าสุดก็ชนะเมสซี่ก่อนหน้านี้ก็ชนะนิวเคลียร์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรพยัคฆ์นะครับน่าจะย้ำชัยได้อีกครั้งนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับเพชรบุรพาโจ้เมืองจันทร์นะครับเจอกับ กวนอูสราชนิกูลนะครับก็เพชรบุรพาเนี่ยผลงานมีแพ้น็อกยกที่สามวุฒิเดชนะครับไฟล่าสุดขณะที่กวนอูนะครับไฟล่าสุดก็แพ้เจ้าโปปาสกาวนะครับนักชกจากประเทศสเปนนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรบุรพานะครับส่วนคู่ที่สามนะครับฟ้าขนองเพชรบ้านบึงหรือว่าฟ้าขนองโตโยต้าระยองนะครับวันนี้เจอกับปตักเอก เทพภาคินนะครับฟ้าขนองก็มวยจากชลบุรีนะครับผลงานก็มีแพ้โจ๊กเกอร์นะครับไฟล่าสุดขณะที่ปตักเอกเนี่ยไฟล่าสุดชนะพริกไทยดำนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฟ้าขนองนะครับส่วนคู่เอกนะครับขุนพลเอกเมืองนนท์นะครับวันนี้เจอกับเพชรผาเด่นจิตเมืองนนท์นะครับชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับขุนพลเนี่ยมวยซ้ายนะครับมวยจากภูเก็ตผลงานก็มี ชนะเพชรนิรันดร์นะครับ ก่อนขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าเพชรผาเด่นนะครับเพชรผาเด่นก็มวยจากอุดรนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานจิตเมืองนนท์นะครับผลงานก็มีชนะนอกยกที่หนึ่งเจ้าสีกักนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรผาเด่นนะครับและ แล้วก็รายการที่สามนะครับรายการที่สามก็เป็นรายการศึกจิตเมืองนนท์นะครับรายการศึกจิตเมืองนนท์ที่เวทีอตกสามนนทบุรีนะครับแต่ว่าขยับมาเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีนะครับทางช่อง เจ เค สิบแปด นะครับคู่ที่หนึ่งก็หยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่านะครับหยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าเจอกับเจ้าซุปเปอร์บอล วี เค เขาใหญ่คู่นี้ชอบไปที่เจ้าหยกเพชรนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับแสงตะวันลูกเขาขวางนะครับเจอกับนิชาวววิริยกุลนะครับคู่นี้ชอบไปที่แสงตะวันนะครับส่วนคู่ที่สามนะครับเด็กเมืองชนเอกอั้งลิมนะครับ วันนี้เจอกับเจ้าเพชรเอกเมืองนนท์นะครับเป็นการชิงแชมป์รุ่นมินิมัมเวทนะครับคู่นี้ชอบไปที่เด็กเมืองชนนะครับและก็คู่ที่สี่นะครับคู่เอกเสือบอล นายไลเซนตีนะครับหรือว่าบูมเด็กเซียนนะครับวันนี้เจอกับเจ้าจงสนั่นสิทธนายเคนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเสือบอลนะครับเสือบอลนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับสามรายการนะครับก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube ของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ